ครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามใน
5-4เนาะ
YouTube สบายสบายสไตล์ครับผมนะครับผมสบายสบายสไตล์เรานะครับผม
4 5-4
ตอนนี้ก็เปลี่ยนทีมนะครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วครับผม นี่นะครับผมเริ่มทยอยกลับบ้านแล้วครับ นี่นะครับผม ไปแล้วครับตะบัดไปแล้วครับ ที่เคยคุ้นกันนะครับผม นี่ฟงวินธรรมดาขี่พายุทะลุ
ทะลุเมฆทะลุเน็ต
ขนาด อันนี้จะเป็นป้ายแต้มนะครับผม ของข้างนี้ครับ สบายสบายทำเองนะครับ แล้วก็เก้าอี้ทำเองครับ
ได้
ตอนนี้ข้างหลังก็เขาเตะตะกร้อกันอยู่นะครับผม อ่ะเรามาดูกันนะครับผมว่าแต้มเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะขึ้นเข้าไปครับผม
มาแล้วแกเอง
ขึ้นไปนับแต้มนะครับ ตอนนี้นะครับ กรรมการก็ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้ว ครับผม
เอาตัวฟังนี่เอาลงเนอะฟังเอาคืน
เนี่ย
เจ้าจะจำผิดนะ
<laughs> ดูไปงั้นตัวเองทำนะครับยังงงครับ <laughs> มืดแล้วครับมืดแล้ว
7ไม่เกี่ยวหรอกลูกแรกอ่ะ
ตัวนี้นะ
เตะทุกวัน
เดี๋ยวดูป้ายก่อนครับ
เอา
ลีลาทำไมปล่อย
คุยกับป้ายละบาดเอาถึงคุยกับกล้องแล้วคุยกับป้ายบาด
แล้วก็ตีเหมือนตีกอล์ฟไปแค่ไง
ใส่ดอกมีมูหลายกว่าเก่าอยู่
เหมือนตีกอล์ฟอ่ะเคยตีกอล์ฟไหม
นี่ครับ เขียนป้ายนะครับผม
8-7
เนี่ยควรนะ
เนี่ยอย่างเงี้ยน่ะ
อันนี้เราดูป้ายก่อนนะครับ
สวย เอกลูกหน่อยเอก
ครับผม
แปลกหน้าแปลกตาหน่อย อันนี้ศูนย์
โอ้เตดีปาน
ก็รอยยิ้มนะครับ
เท่า
แต่มีหนวดนี่เล่นดีเนาะ
อันนี้ไง
หนวดก็เป็นอาวุธคู่เลย ไป
ดูคู่ต่อสู้กันนะครับผม
98 สาเหตุที่ไม่โกนเพราะงี้เนี่ย
อันนี้คุณโจรนะครับ
ทางนวดในบาทนะครับ
แต้มเท่าไหร่ครับ
98
98ไผ่ได้9ทางไหนได้8
แค่ยิ้มก็สยองไงเนาะพี่วิน
08 ย้าย 08แบบนี้เนี่ยแจ๋ว
แสดงว่าทั้งบีได้8
90
7
ฉีกนี่นะครับฉีกทั้งแดงๆนะครับ
8 9
กินในเบื้องหน้าครับผมฉีดนะ หาไว้ก่อน
อีกนอกมาลากิน
สี่แล้วกินป้อม
มือในใส่ตัวนี้มากวะ
โอ้
อันนี้ก็เปลี่ยนนะฮะ ตอนนี้จะเป็น ปลายแต้มนะฮะ
นี่
โอ้ย
โอ้ ยใส่ตัวไหนมาคือเก่าละคาริชิแนลเนี่ย
ผาดโทษว่าท่าน
เป็น08บ่
ก็ศูนย์เท่าแล้ว
ฮะ
ศูนย์เท่า 1-0เนี่ย นั่นแหละจักเอาขึ้นจักเอาลงจะเอาไปทางเดียวกันบ่ได้บ่แม่ ดึงขึ้นก็ดึงขึ้นจังซี่แม่
11-10เอา 11-10
อันนี้ดึงขึ้นอันดึงลงดึงกลับไปกลับมาเต็มหายเนาะ
คนเมาแล้วห้ามขึ้นไปนั่งเด้มันลง
ครับ เอาเลยเบ็ดเอาเลย
เอาตอน
กวาดยอด
นี่ท่านี้นะครับ
อันนี้มืดแล้วนะครับเนี่ยค่ำแล้ว
ไปท่านั้น <laughs> ปล่อยดังกันนะ
<laughs>
กล้องนะมาคอยสิอัดเจ้าให้มา
นะครับผม ตอนนี้11 12เดี๋ยวปุ๊บอาจารย์เต้ก่อน
มานี่มานี่ โอเคอาจารย์เต้แล้วมา
มือหนึ่งมือหนึ่ง สวัสดีครับสบายสบายสไตล์แล้วครับผม
นี่ครับกรรมการครับกรรมการครับ
ลูกเห็นหนาเนี่ย กลางกลาง
สบายสบาย ทำเองครับผมทุกอย่างสบายสบายครับ
เห็นครับเห็นครับแต้มนะครับแต้มนะครับแต้มดูแต้มนะครับ
สไตล์แล้ว ดูแต้มครับดูแต้มนี้ฮะ ครับผมนี่ครับ ปึ๊บ ลง เป็นเท่าไหร่ครับผม
แก้ว แก้วพี่น้องแก้ว
แต้ม
แก้ว
12 เท่า
แก้ว ไปไปเฮ้า
12 เท่านะครับ
เฮ้ย หมดกำลังใจป่าเลย
13 12
เนี่ยทั้งนึงดึงขึ้นทั้งนึงเอาลงแหมแต่มันก็มาซ้ำกันเลยเว้ย
สบายสบายทำผิดครับผม อึ๊บ นี่ว่าเป็นยัง
21ไปเลย ไปข้ามให้
เย็ดป้ายมาถึง
แต้มบ่ถึงครับ
เหมือนเดิม
ไปบ่ถึง
ป้ายมาถึง
โอ
ไม่ได้เตะหรอ้กไม่เตะหรอกวันนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อน
โอ้เสียสายมากว่ะอย่าทำให้เกมก่อยอย่าทำ
ครับผม
เดินสายมาไว้ก่อนเดินสายมา
เกมก่อย
มาได้ครับเพื่อน
เอาแล้ว
มายังนี่ ลงถ้อยดิ
โอ้ยมันน่ากดเลย
เขาไม่ได้อยากไอตีได้แถวนี่นะ
มันน่ากดได้ไหม
เกม
นี่เก่งแดงเขาเด่นได้อยู่นี่ผู้หนึ่ง
แล้วป่ะ เกม21มัน
ถ้าจะมาเดิมพันกันถ้าจะมาเดิมพันกัน
ซ้ำนนเลย
เกม 21
นี่แล้วมีผู้หนึ่งแล้วนี่
อันนี้ขานอกมีมาเยี่ยมสนามครับ
แต้ม
มันมี15แต้มหนึ่ง
อันนั้นผู้หนึ่งนั่นคนหนึ่งนั่นน่ะเดิมพันนะนั่นน่ะนั่งอยู่น่ะ
ไปจัดให้
นั่งยิ้มอยู่น่ะ
15 เท่า
เพราะอันนั้นมาเช้าเนี่ยตีห้าพวกนั้นน่ะ
15 เท่า
เพิ่นรับแต่ตีห้า
15เท่า เกม21
เกม21 อ้าว
15 เท่าอีก6ลูก
ไม่ต้องเมืองแต้มนะครับผม
กลับบ้านใครบ้านมัน
เฮ็ดงานเลย
เขาจะไปเฮ็ดงานได้ดิ
ไม่ต้องเมืองแต้ม <laughs> ไม่ต้องเมืองแต้มนะครับผม
เราตั้งเสียงที่เราก็อย่างนี้ไงตีก้อน พอเรานี่หน่อยเราก็ขึ้นมาเรื่อย
นี่ครับผม
อย่างเงี้ย
ฝั่งนี้ที่เป็น อาจารย์ดูดีนะครับผมแล้วก็ เบสนะครับฟงวินนะครับ
หนวดครับหนวด
พ่อใหญ่หนวด
หนวดหนวดหนวด
แก้วครับ
ใจไม่ถึง
ฝั่งนี้ก็ที่เป็นร้อยแล้วก็
ใจไม่ถึงเพิ่งตื่น
เบนซ์แล้วก็อาจารย์โอนะครับทางนี้ก็ เป็นเอก อ๋อนั่นเนี่ยก็เป็นท่านผู้ชมครับผมแล้วก็อันนี้มาเบิ้งครับมาเบิ้งว่าเป็นไหนคือบ่ครับว่า
15
โอเคครับผม
แจ๋ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ถ้าบอกว่าแจ๋วครับแจ๋วไปนะพี่ครับไปนะพี่โอเคครับผม
แก้ว แก้ว
แต้ม
16 เท่า
งานได้
16 เท่านะครับเกม21นะครับตอนนี้ค่ำมืดแล้วครับผม
เลิกกันเบิด
ทางนะ
16 เท่าปุ๊บ
ครับดู
ดีดีดี
จังหวะ
17 16
18
18 16เกม21นะครับมืดแล้วครับ ไม่เป็นไรครับสบายสบายสไตล์เราเหมือนเดิมครับผม อันนี้เป็นอาจารย์นะครับผมอาจารย์ โอนะ นี่ลูกศิษย์นะฮะ
เอ๊ะ คิดมากเด้อ
ลูกศิษย์ นี่ก็ลูกศิษย์นะถอดเสื้อเนี่ย
คิดมากนะ
สวยครับ นิดเดียว แต้ม18 16เกม21นะครับผม แต่ยอด เดี๋ยวผมปิดไฟไว้ก่อนนะครับผม
9 6
19 16ผมปิดไฟนะครับ
โอ้ยตกหลุมพอดี
20 16
20 16อันนี้เปิด ไฟธรรมดานะครับ
ท่านนี่เกมล็อกล็อก
มืดแล้วครับมืดแล้ว
ท่านนี่เกมนี่
เกี่ยวหมูเสือมันขามดิ
แต้ม
จัดไป
19 16
เนี่ยมันห้ามว่ายังไงข้ามก็ข้าม17
17 19
เอาเลย 20
อ่ะฮะ
20
17 20เบสเสิร์ฟข้ามก็เรียบร้อย เสิร์ฟใส่เบส
เอาไปนะไปนะ เอาไปจบเกมงามเลยไหม
ปั๊บ
ถอยหลังก็ไม่ไหว ยานตาแตกก็ไม่ไหว
18 20
เปิดลูก
อ้าว
ก็เหนื่อย
19 20
เปิดลูกแรกไม่ได้เหนื่อย
เป็นไปได้นะครับไม่แน่เหมือนกันนะครับ ว่าจะได้นิวไหม
โอ้ย
อ้าว เกมครับผม
โอ้เราจะตกจังลูกไงมา
21-19สกอร์นะครับผมโอเคครับผมสบายสบายสไตล์เราเหมือนเดิมนะครับผม
เหลืองไง
มืดแล้วครับมันค่ำแล้วครับ
มันลั่นไปเลย
โอเคครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กดอ้อยนะ